นี่ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับกล่องดินสอ เปิดโลกที่บ่อยนี่ก็จะ ใช้การซูมเอาแล้วกัน นี่ก็จะเป็น เรา มาลุ้นกันว่าในกรอบสีม่วงมันจะมีอะไรซ่อนอยู่ นี่คือปากของมัน ปากของมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวไปเขียนให้ดู แป๊บนึงไปเขียนให้ดูก่อน นี่คือภาพของ
สองวินาทีเท่าไหร่
ปากที่เราเขียนเอาไว้ ภาพปากตรงนี้ ปากตรงนี้
100,000
ปากตรงนี้ มีปากตรงนี้ เห็นไหม มาเขียนในนี้ดีกว่า เขียนในนี้ดีกว่าเนี่ยจะเขียนให้ดู โอ้ยภาพเบอร์ นี่ก็จะเป็น กรอบรูปสีม่วง เขาเวลาเขียนตาแป๊บ เขียนตาไม่ให้ทุกคนรู้ เสร็จแล้ว นี่ก็จะเป็นผลการมาดูกันเลย นี่คือปากมัน ปากมันจะเป็นอย่างนี้ มาลุ้นกันว่าจะได้อันนี้ เบอร์1คืออันนี้เราจะจดชื่อคนที่เขียนเบอร์1เบอร์2ก็คืออันนี้ เบอร์3คืออันนี้ เบอร์4คือรูปฟัน มาทายกันปากเป็นอย่างนี้ เขียนเพิ่มก่อน เขียนเพิ่ม
มีคนอยากได้อ้อยอยู่เนาะน้ำมันอ้อย
เขียนเพิ่มก่อน ไม่มีใครโกงใครแล้ว มันคล้ายๆรูปฟัน ปากอันนี้ก็คล้ายๆรูปฟัน ไม่มีใครโกงใครแล้ว โอเค มาตัดสินกันเลย ให้เวลาสต็อปคลิป เจอ ให้เวลา46 นาที 1 2ไม่ใช่46 วิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50เลยแล้วนี่ โอเค เสร็จแล้วมาทายกัน